สวยมากทุกคนดูดิมีความสุขมากคุ้มค่าแก่การเดินทาง หนังปลากรอบมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ Everland เรามาแบบว่างงมากนะคะ มันไม่ได้อยู่ใน plan ของเรา ก็คือคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เล่นอะไรที่น่ากลัวนะคะ ไม่มีใครคิดเลยค่ะเลยอ๋อโอเค โอ้ยมันก็เสียวอยู่นิดนึงนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel นะคะ เรายังอยู่ที่เกาหลีอยู่นะคะ แต่ว่าเราเพิ่งมาเช่ารถนะคะที่ Lotte Car Rental ซึ่งใกล้ๆกับ Seoul Station นะคะ นี่อ่ะ นี่ ตอนนี้นะคะเรากำลังกลับไปรับชาวคณะที่โรงแรมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ day trip ออกไปข้างนอกเมืองโซลกันนะคะ ซึ่งจะไปไหนนะคะ นี่นะคะ ต้องถามคุณชายเขานะคะ <laughs> ว่าเป็นคน plan ทริป แล้วก็ทำทุกอย่างในทริปนี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เรารอไปดูกันจะบอกว่าช่วงนี้คืออากาศกำลังดี เพราะว่าอากาศอยู่ที่ประมาณ 15 องศาใช่ไหม แล้วก็มันเป็น autumn แล้ว ก็คือต้นไม้มันสวยมากนะ ยังไงก็รอดูได้เผื่อว่าใครจะมาเที่ยวเนาะในช่วงเดือน November นี้นะคะ ก็ปีหน้าก็ตามมากันได้นะคะ กับทริปนี้ค่ะ เราอยู่ด้านในของฮวาดัม Botanic Forest แล้วนะคะ การจองตั๋วค่อนข้างยากนิดนึง คือโชคดีมากให้เพื่อนจองให้นะคะ ก็คือจองผ่านเว็บแล้วก็เป็นลิงก์เข้ามาไม่สามารถ capture หน้าจอได้นะคะเขามีช่วงเวลาส่วนโมโนเรลเนี่ยเข้ามาจองด้านในจะมีทั้งหมด 3 แพลตฟอร์ม แล้วที่เนี่ยสวยมากทุกคนดูดิมีความสุขมาก คุ้มค่าแก่การเดินทาง เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในมันต้องสวยกว่านี้แน่ๆ อันนี้จะเป็นโมโนเรลเขามีทั้งหมด 3 แพลตฟอร์มนะคะ แต่ว่าแพลตฟอร์ม 1 น่ะเต็มแล้ว คือเนี้ยคือแพลตฟอร์ม 1 โมโนเรลก็คือจะวิ่งไปแต่ละจุดรอบๆสวนเนาะ จอดทั้งหมด 3 ที่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วที่แพลตฟอร์ม 2 นะคะ แต่น่ารักมากเลย อันนึงน่าจะนั่งได้ประมาณแบบ6 ถึง 8 คนได้น่าจะได้ แต่วันนี้ก็คือคนเยอะแล้วก็มีแต่คนเกาหลีนะคะ ไม่มีภาษาไทยเลย เอ้ยไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะคะ ก็คือสื่อสารกันแบบว่าหาคนที่พูดภาษาอังกฤษยากนิดนึง แต่ว่าที่นี่สวยมาก มารอดูกันว่าจะพูดคำว่าสวยทั้งหมดกี่รอบนะคะ มีความสุข <laughs> ชอบไหมคะที่นี่
ชอบมากครับ
<laughs> สวยมากทุกคน พูดคำว่าสวย1 ล้านรอบได้ พูดจริงๆ มีความสุขมาก คือจะต้องมาถ้าสมมติว่าใครมาเกาหลีช่วงแบบ November สวยมาก Oh my god เรากำลังเดินนะคะ ไปที่แพลตฟอร์ม 2 อยู่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอีกไกลขนาดไหน แต่ว่าอากาศดีมากนะคะ 17 องศาประมาณนี้ ตอนนี้นะคะเราอยู่แพลตฟอร์ม 2 แล้ว ซึ่ง 1 ไป 2 อ่ะ มันประมาณ 300-400 เมตรเดินเนาะแล้ว 2 ไป 3 ก็ประมาณ 400 เมตร 3 กลับมา 1 ก็ประมาณ 400 เมตรนะคะ ใครเดินไม่ไหวก็สามารถนั่งโมโนเรลได้ ซึ่งขาละ 5,000 วอน แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อทั้ง loop อ่ะมันจะเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะมีกำหนดเวลาด้วยว่าแบบเราจะต้องขึ้นตอนกี่โมง อย่างของเราขึ้นตอนบ่าย2:33เนี้ยเราก็รออีก 10 นาที ก็จะได้เป็น ticket แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีตู้กดให้ด้านหลังเลย ก็สะดวกมากค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่แรกใน Day trip เนาะที่เราออกมาซึ่งออกมา recommend มากๆนะคะออกพูดว่ามีความสุขเพราะว่าสวยประมาณพันล้านรอบเป็นวันที่แบบหนึ่งในวันที่ดีมากในชีวิตคือด้วยความที่เป็นคนชอบต้นไม้และสีมันสวยมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาเกาหลีนะเห็นคลิปนี้คิดว่าอาจจะยังมีสีแบบนี้อยู่นะคะก็แนะนำให้มาหรือว่าปีหน้านะไม่มีคนไทยเลยไม่เจอคนไทยสักคนแล้วก็ไม่ค่อยมีต่างชาติมีแต่คนเกาหลีมานะคะยังไงก็ตามมาที่นี่นะแล้วเดี๋ยวพาไปที่ไหนต่อในทริปวันนี้ตามกันไปเลยจ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Everland <laughs> เรามาแบบว่างงมากนะคะ มันไม่ได้อยู่ใน plan ของเรา เราแค่มีหน้าที่นั่ง แล้วก็ <laughs> คนขับก็คือขับมา
คนขับอยากมา
พาเรามาคนขับอยากมา ขับพาเรามาที่ Everland นะคะ ก็ซื้อ ticket ไปคนละ 1,700 บาท หรือว่า 64,000 วอนนะคะ แต่เรามาเย็นแล้วแหละ คือถ้าสมมติมีเบอร์เกาหลีอ่ะ จะได้ราคาครึ่งหนึ่ง
네, 입장하실게요. 즐거운 하루 되세요.
เครื่องเล่นแรกของเรานะคะทุกคนก็คือคุยกันแล้วว่าเราจะไม่เล่นอะไรที่น่ากลัวนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะเล่นแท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 นไฟ เล่นอันนี้ นั่งดูวิวว่าเอเวอร์แลนด์มีอะไรบ้างคะ อร่อยดี เพราะตอนนี้จะ6 โมงแล้ว ไม่กล้าเล่นอะไรสักอย่างเลย เดี๋ยวจะไปเล่นม้าหมุนกันแล้วกัน เพราะมีรถไฟเหาะรางไม้ เคยมาที่นี่ประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้เล่นเลยเลยค่ะ กลัว มาดูอันนี้ เป็นเหมือน small town มืดมาก น่ากลัว Happy Bee เครื่องเล่นที่2ที่เราเล่นน่ากลัวมากบอกเลยน่ากลัวมากเครื่องเล่นนี้น่ากลัวไหมคะคิดว่าน่ากลัวมากน่ากลัวมากอ่ะดูต่อคิวตอนนี้หัวใจจะหยุดเต้นแล้ว <laughs> เครื่องเล่นที่2เครื่องเล่นที่3นะคะก็คือสวิงนะคะเห็นเด็กแบบสูง100 เซนทุกคนมาเล่นกันเขาดูไม่กลัวเลยทำไมอีนี่ตื่นเต้นหัวใจตึกๆอยู่นะถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่นนะดูดิ มันดูมึนหัวอยู่ปะแค่ดูมันก็มึนหัวแล้วอะมันดูน่ากลัวเหอะเอาตรงกลางไม่ขึ้นไปข้างบนแน่นอน เขาหน้านิ่งมากอะแต่ละคนอะ โอเคโอเคโอเค ไม่มีใครคิดเลยทำไมอ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ยมันก็เสียวอยู่นิดนึงนะ เครื่องเล่นที่5นะคะ Flying Rescue นี่เป็นแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง อย่างที่6นะคะ
예쁜 손 예쁜 발은 열차 안으로 꼭 넣어서
ร้านปลาไหล อ๋ออันนี้จานนี้สำหรับ2คน
One for two,
2 จาน
one for two person. Okay.
ร้านนี้นะคะแต่ว่าอ่านไม่ออกเลย จบ day trip วันนี้นะคะด้วยปลาไหลย่างคือที่จริงเราไปอีกร้านหนึ่งมาแต่ปรากฏปิดนะคะร้านนี้ห่างกันประมาณ10 นาทีจากเอเวอร์แลนด์มันเหมือนแบบน่าจะร้านเดียวกันแต่คนละสาขาซึ่งสาขานี้ใหญ่มากวิธีก็คือเขาให้เราเลือกปลาไหลข้างนอกนะคะเนี่ยเป็นปลาไหลที่ตายแล้วนะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาหั่นให้แล้วก็จะย่างแบบนี้เขาก็จะมีปลาไหลมีเนื้อแล้วก็มีกุ้งทอดนะคะพร้อมกับเครื่องเคียงร้านคนเยอะมากอย่างที่ insert ไปแต่ว่าตอนนี้คือหิวมากเพราะว่า2 ทุ่มแล้วเตาร้อนมากแล้วให้ดูปลาไหลดูดีนะเนี่ยแต่มีแต่ปลาไหลนะคะแล้วก็เนื้อถ้าใครไม่ทานก็อาจจะไม่เหมาะที่จะมาแต่ว่าเหมือนแบบถ้ามาเกาหลีมันอาจจะต้องทานอะเนาะทุกคน เรียกว่าอะไรนะ ปลาไหล ให้ใส่อันนี้ลงไป
เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ
เสร็จแล้วก็ให้เอาอันนี้
เดี๋ยวส่งร้านไปในไลน์นะ
จิ้ม โอ้ยร้อน หั่นก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันน่าจะร้อนมาก หนังปลากรอบมาก หนังปลาเขากรอบมากเลยอะ
area นี้ชื่ออะไรยูแบงดองยูแบงดอง
ยูแบงดอง area นี้ชื่อยูแบงดองโรด
โรดยูแบงดองโรด จีโอจีดุ เนี่ยร้านนี้เลย
อร่อยไหมพี่เก่ง
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับเต็มปากเลย
คนหา
โอ้หลงไปรอบนึง
จบทริปนี้แล้วนะคะสำหรับ one day trip นะคะที่นอกเมืองเกาหลีนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AomOam Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ